สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนี้เก็บกำไรกำไรกันได้แบบสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ ใครที่ follow buy ตามโค้ชนะ ตามที่โค้ชแบบว่าวิเคราะห์อะค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะนะคะ ก็ กราฟลงมา test ที่จุดนี้แล้วก็บินขึ้นไปจริงๆด้วยนะคะ จังหวะข่าวก็บินขึ้นเนาะปูดปูดปูดเลยมาถึงจังหวะข่าวบินขึ้นมาถึงตั้งยี่สิบสามแน่เนาะเออ ชนะเลิศ around the world นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ จากโครงสร้างที่มองดูเนาะจากโครงสร้างที่มองเห็นนะคะ โค้ชก็รู้สึกว่ากราฟอยากไปต่อนะ อืม กราฟอยากไปต่อนะคะ มีโอกาสนะ แต่ว่าให้เราอ่ะ อืม follow buy แบบระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่านะคะ แนวรับแนวต้านอ่าถ้าสมมุติว่ามองในตรงนี้ก็คือแนวรับในส่วนของ trend line เนาะแนวรับในส่วนของ trend line นะคะ แต่ถ้าแนวต้านนะคะเขาถูกเขาเบรกนะคะเขาเบรกตรงนี้ออกมาแล้ว อืมเขาเบรกจุดสัมผัสตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเขาเบรกออกมาแล้วก็คือนี่ไงนะ volume break ของเขา แต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยให้เราแบบว่า ถ้าเราจะเปิด buy แบบมั่นอกมั่นใจนะคะโค้ชก็อยากให้เขาเบรกแนวต้านเก่าของเขาก่อนนะราคาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ค่ะ ไกลสุดที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปได้แล้วค่ะทุกคน อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะไปนู่นเลยค่ะทุกคน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อ่า ถ้าเขาเบรกได้นะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ยังมีโอกาสไปถึงนะคะ ถ้าเขาเบรกได้ ต้องวงเล็บว่าถ้าเขาเบรกได้นะคะ แต่ถ้าเขาเบรกไม่ได้นะคะ ก็โครงสร้างอาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบหรือว่า pattern นี้เสมอไปนะคะเขาก็ถ้าสมมติว่าเขาเบรกไม่ได้ เขาไปแค่แตะ อืม ไปแค่แตะ นะ ไปแค่แตะแล้วก็ทิ้งลงมานะคะ ทิ้งลงมาด้านเบรกข้างล่างอีก อ่ะ retest ขึ้นมา ด้านเบรกลงมาตรงนี้อีก ราคาเก่านะ ที่คุยกันก็คือ สองพันห้าร้อยห้า นะ สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ ถ้าเข้ามาตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะนะคะ โอกาสที่เขาจะทำ rectangle หรืออะไรมีนะ แต่ถ้าเขาทะลุ สองพันห้าร้อยห้า ลงไปนะคะ ถ้าเขาทะลุ สองพันห้าร้อยห้า ลงไป แน่นอนว่ามีโอกาสเปลี่ยนทิศทางนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเข้าไป test low เก่าเลยนะคะ ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อะไรไปนู่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาตรงเนี้ยสำคัญอยู่นะ ถ้าเขาเบรก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย ยี่สิบสาม ไปได้ ค่อยสบายใจหน่อยเนาะ ค่อยสบายใจนะคะ ในการเปิด buy เพราะว่าเป้าหมาย ถ้าเขาเบรกได้เป้าหมายจะไปพูดแหละ อืม ตามที่โค้ชบอกนะจ๊ะ อ่ะก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกนะคะ แต่ถ้าเขาไม่เบรกข้างบนนะเขาไม่ได้เบรกราคาที่ควรจะไปนะ ก็คือเนี่ยยี่สิบสองยี่สิบสามอย่างที่ว่าเมื่อกี้ค่ะนะคะ เมื่อกี้ เอ็ม หนึ่ง นะคะ แล้วขยับมาดู เอ็ม ห้า นาทีค่ะนะคะ ถ้าเบรกไม่ได้ ดันเบรกข้างล่าง เบรกมาสิบแปด สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงมาแล้วเบรกเบรกสิบสองนะคะจำได้ไหมคะเมื่อคืนนี้ที่โค้ชบอกว่าราคาไหนสำคัญ ราคาสิบสองสำคัญมากนะคะ ถ้าเขาเบรกสิบสองลงมาคือเขาลงเนาะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ราคาสิบสองเนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าเขาเบรกราคาสิบสองลงมาเขาจะลงมาถึงนี่เลยเนาะเขาจะลงมาที่สองพันห้าร้อยเป็นอย่างต่ำนะคะสองพันห้าร้อยห้าถึงห้าร้อยเนาะลึกสุดที่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดอะไรตรงเนี้ยพอเขาเบรกลงมาแล้วดูการ retest ค่ะนะใครจะรอ buy โซนนี้ก็ได้ อืม buy รอ buy โซนนี้เลยก็ได้ buy นะคะ buy โซนนี้ก็ได้ เพราะอย่างไรก็ตามเขาต้องขึ้นไป retest ที่สิบเก้าหรือแปดหรือสิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไป retest ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เทลงมาใหม่ แล้วเทลงมาครั้งเนี้ยมันมีเหตุอยู่สองอย่างก็คือว่าเทมาเพื่อตั้งลำกับเทมาเพื่อทะลุแล้ว retest ที่ลึกกว่าเดิมนะคะ ถ้าลึกสุดก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะแล้วก็บินขึ้นไปใหม่ แล้วก็ขึ้นตามเทรนใหญ่แน่นอนนะคะ ขึ้นตามเทรนใหญ่ไปเนาะโอเคนะคะ ถ้าลงนะ วงเล็บถ้าลง แต่ถ้าไม่ลงแล้วกราฟเบรกยี่สิบสามแล้วตั้งลำแถวแถวยี่สิบสามนะคะ ก็ไปตามคาดเนาะอ่าไปตามคาดนะคะสามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบหกอะไรเงี้ยไปงูนเลยเนาะเนี่ยค่ะ ก็คือ channel ปะเนี่ยค่ะ เป็น channel เนาะถ้าผ่านคือผ่านยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่คือผ่านนะคะ ผ่านถ้าก็ผ่านได้ไปถึงสามสิบห้าได้ ชนะทุกการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ หมายถึงว่า breakout ไปแล้วอ่า breakout เปี้ยงไปแล้วก็ ทีนี้ก็ต้อง follow อย่างเดียวเลย follow buy อย่างเดียวเลย เพราะว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะเป็น rectangle นะคะ มีโอกาสที่จะเป็น rectangle นะคะอ่า rectangle ก็คือก็คือนี่ไงค่ะ sideway เปี่ยงนะคะ อาจจะไม่ลง ถ้าไม่ลงแล้วอะค่ะ เบรกต้องเบรกเนาะเบรกไปก็ใช่เลยนะคะ แต่ถ้าไม่เบรกลงมาอีกนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมที่เรานัดกันนะคะ ลึกสุดที่เจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เบรกนะอ่า แต่ถ้าเบรกโอเค เบรกปุ๊บไปเลยนะเบรกปุ๊บไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่สำหรับเทรนใหญ่นะคะ เอช หนึ่ง นะ เอช หนึ่ง บอกว่าไง เอช หนึ่ง เขาเขาเลือกข้างแล้วนะคะเขาเลือกข้างแล้ว แต่ว่าเขากำลัง retest ขึ้น retest ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เอช หนึ่ง เขาชัดเจนแล้วนะคะว่าเขา breakout ไปแล้วเนี่ย volume นี้ไงเบรกไปตั้งแต่โดนแล้วค่ะนะคะ เลือกข้างบนไปแล้ว เขาเลือกแล้วนะคะ แค่ตอนนี้เขาแค่ลำว่ายอยู่แค่นี้เองนะคะ ก็อาจจะลำเซิงลำกระติบอะไรไปนะแค่นั้นนะคะ sideway นะคะ เพื่อที่จะไปต่อให้มันไกลกว่าเดิมนะคะ เอช สี่ ก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับ เอช สี่ ก็คือเป็น impulse ไปแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ไปทำห้าอ่าไปทำห้าซึ่งห้าก็ค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันนะคะ Day ก็อ่ายังไง time frame ใหญ่เขาไปนะคะ ยิ่ง week ยิ่งแล้วเลยนะคะ week เนี่ยเขาทำ cup handle ไปแล้วเนาะ week เขาทำ cup handle ไปแล้วนะคะ week ก็ต้องไปให้ถึงเป้าหมายเหมือนกันนะคะ เป้าหมายของ week คือที่ไหนนู่นสองพันแปดคุณน่ะอืมเพราะว่า cup handle ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ cup มันคือสองพันแปดนะคะ โอเคเนาะก็สำหรับโค้ชนะคะ ก็ต้องรอดูพฤติกรรมของกราฟตรงนี้ระยะสั้นเนาะเทรดระยะสั้นนะคะ ก็รอดูพฤติกรรมของกราฟนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกยี่สิบสามไปได้ตั้งลำแถวนั้นเราเปิด buy แต่ถ้าเกิดว่ากราฟไม่เบรกแต่ด้านเบรกลงข้างล่างทะลุสิบสองลงมา เรารอ follow sell นะคะ เพราะมีโอกาสที่จะลงมาที่ สองพันห้าร้อย หรือว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากการ guideline เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันเช่นเดิมนะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันหนึ่งทุ่มตรงนะคะ สวัสดีค่ะ